สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมุมมองพุทธศาสนาเกี่ยวกับจริยธรรม ชีวิต แล้วก็เอ่อจิตสำนึกนะคะ หลักๆก็จะอิงจากหนังสือเกิดแก่เจ็บตายของท่านสมภารพรหมทา แล้วก็มีเสริมแนวคิดอื่น ๆ ด้วยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะลองสำรวจดูว่าพุทธศาสนามีวิธีมองประเด็นยากๆสมัยใหม่ยังไงบ้างนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจ
ครับผม
เริ่มกันที่ภาพกว้างๆก่อนเลย ในหนังสือเนี่ยเขาแยกเรื่องพื้นฐานไว้ดีมากเลยค่ะ คือเรื่องคุณค่าทางจริยธรรม
อืม
กับคุณค่าทางสุนทรียะ ความดีความงามกับเรื่องความสวยความงาม มันคนละเรื่องกันเลย
ใช่ครับ คือพอพูดถึงจริยธรรมเนี่ย มันก็ยังแยกย่อยได้อีกนะ อย่างที่แบ่งกันบ่อยๆ ก็คือจริยธรรมที่อิงศาสนา กับแบบที่ไม่จำเป็นต้องอิงศาสนา คือเป็นแนวปรัชญาไปเลย
ค่ะ
อย่างจอห์นสจวตมิลเนี่ยเอ่อถึงแนวคิดเขาอาจจะมีรากฐานมาจากศาสนา แต่หลักประโยชน์สุขนิยมของเขาจริง ๆ ก็เอาไปปรับใช้ได้ โดยไม่ต้องเชื่อศาสนาก็ได้ครับ
อ๋อค่ะ แล้วถ้าเป็นพุทธจริยธรรมล่ะคะ จัดอยู่กลุ่มไหนหรือว่ามีอะไรพิเศษ ดูเหมือนไม่ได้เน้นแค่กฎเป๊ะ
ครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยพุทธจริยธรรมเนี่ยเอ่อหลักๆ คือเน้นการฝึกฝนจิต
ๆ การฝึกฝนจิต
ใช่ครับ ผ่านหลักไตรสิกขาที่เราคุ้นๆกัน ศีล สมาธิ ปัญญา มันไม่ใช่แค่ทำตามข้อห้าม แต่เป็นการเปลี่ยนจากข้างในเลย เป้าหมายก็ลึกซึ้ง คือเรื่องการดับทุกข์หรือนิพพาน
โห การเน้นฝึกฝนจิตนี่ฟังดูต่างออกไปจริง ๆ นะคะ เหมือนกับว่าความดีความถูกมันอยู่ที่ข้างในตัวเรา
ถูกต้องครับ มันเลยทำให้พุทธจริยธรรมเนี่ยนักวิชาการอย่างวินสตันคิงเขามองว่าเออมันเป็นได้ทั้งแบบอิงศาสนา
ค่ะ
เพราะมีเรื่องนิพพานเป็นเป้าหมายสูงสุด แต่ก็เป็นปรัชญาได้ด้วย เพราะเน้นการฝึกฝนปัญญา ซึ่งใครๆก็เข้าถึงได้ไม่ว่าจะนับถืออะไร
อืม เข้าใจค่ะ
ครับผม มันเลยค่อนข้างจะครอบคลุม
แล้วการฝึกจิตที่ว่านี่คือเพื่อให้เราเอ่อก้าวข้ามสัญชาตญาณดิบๆของเราให้เกิดเป็นจิตที่พร้อมแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ที่อยากให้เป็น หรือตามความรู้สึกแรก ซึ่งอันเนี้ยมันก็ไปเชื่อมกับแนวคิดเรื่อง ความเป็นจริงกับปรากฏการณ์ในพุทธศาสนา
อ๋อ
คือสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยิน ผิวเผินเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด จิตที่ฝึกมาดีมีปัญญาจะช่วยให้มองทะลุได้
พอพูดเรื่องจิตก็อดนึกถึงเรื่องจิตสำนึกหรือวิญญาณไม่ได้เลยค่ะ ซับซ้อนมาก แต่ก็กลับมาสำคัญมากในยุคนี้ โดยเฉพาะประเด็นชีวจริยธรรมอย่างเรื่องโคลนนิ่ง ที่ในหนังสือก็พูดถึงเหมือนกัน
ครับประเด็นนี้ท้าทายมากครับ โดยเฉพาะพุทธเรามีแนวคิดเรื่องอายุ
ค่ะ อายุ
ใช่ครับ ที่ไม่ได้หมายถึงแค่เวลาอายุขัยตามปฏิทิน แต่หมายถึงพลังชีวิตหรือ vitality ด้วย คำถามคือ แล้วสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากโคลนนิ่งเนี่ย มันจะมีอายุในความหมายนี้ยังไง
อืม
มันเหมือนหรือมันต่างจากชีวิตปกติในมุมมองพุทธะยังไง อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องคิดกันละเอียดเลยครับ
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าลองเทียบกับแนวคิดอื่นดูล่ะคะ อย่างสุขนิยมที่เน้นหาความสุข พุทธมองต่างไปไหมคะ
อ่าพุทธศาสนานี้ไม่ได้ปฏิเสธความสุขทางโลกหรือกามสุขนะครับ
ค่ะ
แต่ชี้ให้เห็นว่าเออมันไม่เที่ยง มีแล้วก็หมดไป แล้วบางทีก็พ่วงความทุกข์มาด้วย พุทธะก็เลยเสนอสุขที่มันประณีตกว่า คือสุขจากข้างใน จากความสงบ จากปัญญา จากการปล่อยวาง ไม่ใช่แค่การเสพทางกายอย่างเดียว
เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่ไม่ให้มีความสุข แต่ชี้ไปที่สุขที่สูงกว่า หรือถ้าเทียบกับตะวันตกอย่างแนวคิดเสรีนิยมของ เจ เอส Mill ที่บอกว่าทำอะไรก็ได้ตราบที่ไม่เบียดเบียนคนอื่น หรือเอ่ออย่างเอนแรนที่จะเน้นเรื่องตัวเองมากๆหน่อย พุทธะก็คงมีจุดเน้นที่ต่างไปเยอะเลยนะคะ
ชัดเจนเลยครับ ฐานคิดมันคนละแบบเลย พุทธะจะมองว่าการยึดตัวตนหรืออัตตานี่แหละครับ เป็นต้นตอของปัญหาของความทุกข์
อืม
การฝึกฝนก็เลยมุ่งไปที่การลดการละอัตตาตัวตนลง แล้วก็มีอีกมุมที่น่าสนใจครับ คือพุทธจริยธรรมเนี่ยนักวิชาการอย่างเคียวหรือฮาวีเขามองว่ามันมีลักษณะแบบว่า กึ่งสมบูรณ์ กึ่งสัมพัทธ์
กึ่งสมบูรณ์กึ่งสัมพัทธ์หมายความว่ายังไงคะ พอจะขยายความได้ไหมคะ
ครับ หมายความว่ามันมีหลักการแกนกลางที่ค่อนข้างจะเอ่อชัดเจนไม่เปลี่ยนง่าย ๆ
ค่ะ
อย่างศีลห้าพื้นฐานเนี่ยห้ามฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ พูดปดอะไรพวกนี้ อันนี้ถือเป็นหลักที่ค่อนข้างสมบูรณ์ในตัวมันเอง
ค่ะ
แต่ว่าในการเอาไปใช้จริง การปรับใช้ในสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันก็มีความยืดหยุ่น ไม่ได้แข็งทื่อ ต้องดูเจตนาดูบริบทแวดล้อมด้วย ไม่ใช่แค่ดูว่าทำอะไรลงไป
อ๋อ
เช่นหลักไม่ฆ่าสัตว์ ก็อาจจะมีข้อยกเว้น หรือพิจารณาต่างไปในสถานการณ์ป้องกันตัวที่จำเป็นจริง ๆ อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
มันเลยมีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติ
เริ่มเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ สรุปก็คือหัวใจจริง ๆ ของพุทธจริยธรรม คือการเปลี่ยนแปลงจากภายใน การฝึกจิตการพัฒนาปัญญา ซึ่งต่างจากระบบอื่นที่อาจจะเน้นแค่กฎภายนอก หรือผลลัพธ์ทางโลกเป็นหลัก
ใช่เลยครับ และนั่นก็นำมาสู่ข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจนะครับ ในเมื่อพุทธะเน้นการทำงานกับภายใน และให้ความสำคัญกับเรื่องจิตสำนึกมาก ๆ เนี่ย มันอาจจะให้มุมมองหรือให้เครื่องมือที่แตกต่างออกไป ในการทำความเข้าใจ หรือรับมือกับปัญหาชีวจริยธรรมยุคใหม่ที่ซับซ้อนมาก
ค่ะ อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ๆ ก็อย่างเรื่องการตั้งครรภ์เทียม การปรับแต่งพันธุกรรม หรือแม้แต่ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่กำลังมาแรง การมองจากฐานคิดเรื่องจิต เรื่องเจตนา เรื่องกรรมเนี่ย มันอาจจะให้คำตอบหรือแนวทางที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ เมื่อเทียบกับกรอบคิดแบบตะวันตก ที่อาจจะเน้นเรื่องสิทธิ หรือกฎเกณฑ์ภายนอกเป็นหลัก
น่าสนใจมากค่ะ
ครับ ก็เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้ลองไปขบคิดกันต่อครับผม